มาลุยกันต่อครับทุกคนครับใครเรียนต่อเนื่องมานี่เป็นข้อที่20แล้วนะไปลุ้นกันฮะว่าเป็นเรื่องอะไร ปึ๊บ อ่านโจทย์ปั๊บจะคุ้นเลยเป็นเรื่องอะไรนั่นเองครับ อายุถูกไหมว่าบอกล่วงหน้านะเรื่องอายุท็อปฮิตมากในการออกภาคกนะครับฝึกฝนทำเยอะๆนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิด อายุที่เป็นข้อยากๆมีน้อยมากมีแต่น้อยมากบอยขอย้ำนะน้อยมากๆแทบไม่มีเลยนะครับถ้าเกิดใครเข้าใจหลักการทำนะข้ออายุเหมือนข้อแจกคะแนนเราเลยแต่ถ้าใครไม่เข้าใจนะจะงงและโกงมากๆเดี๋ยวจบข้อนี้น่าจะเข้าใจไอเดียมากขึ้นบอยขอเกริ่นอีกนิดนึงนะครับว่าเผื่อใคร เป็นผู้ปกครองนะครับมีลูกหลานเรียนอยู่ชั้นระดับมัธยมต้นหรือประถมปลายให้เขามาเรียนรู้ไปด้วยกันได้นะครับในเด็กๆม.ต้นเนี่ยจะเรียนในเรื่องสมการเชิงเส้นนะครับอ่ะมาดูกันฮะโจทย์บอกว่าปัจจุบันมีเพื่อน3คนคือเอลซ่าลิซ่าและก็บอยซ่านะชื่อคล้องจองกันมากซ่าทุกคนเลยนะครับมีอายุรวมกัน100ปีนี่โจทย์บอกนะปัจจุบัน3คนนี้รวมกัน100ปีพอดีเลยนะครับ โดยที่ลิซ่ามีอายุน้อยกว่าเอลซ่าอยู่4ปี อ่านโจทย์ดีๆนะลิซ่าน้อยกว่าเอลซ่า4ปี เมื่อ10ปีที่แล้วเอลซ่าอายุ22ปีถามว่าอีก7ปีข้างหน้าบอยซ่าอายุเท่าไหร่ หลักการทำโจทย์อายุนะครับทุกคนขั้นแรกคือเรามาแบ่งช่วงอายุก่อนตีตารางแบ่งช่วงอายุก่อนถ้าใครอ่านโจทย์ข้อนี้มีปัจจุบัน และก็มี10ปีที่แล้วที่เราเรียกว่าอดีตเนาะแล้วก็มี7ปีข้างหน้าที่เราเรียกว่าอนาคตสรุปเลยคือมีทุกช่วงเลยแล้วก็มี3ตัวละครคือเอลซ่าลิซ่าแล้วก็บอยซ่า ทันบอยไหมครับเพราะฉะนั้นเรามาตีตารางช่วงอายุก่อนครับเดี๋ยวอ่านบอยขอเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองปึ๊บเส้นอาจจะไม่ตรงมากนักนะครับเพราะว่าเขียนด้วยมือล้วนๆเพียวๆเลยตัวละครช่องแรกชื่อเอลซ่า ถัดมาลิซ่า และก็บอยซ่าอยู่ล่างสุดละกันชื่อ อ่านอันไหนไม่ออกก็ ลองฟังซ้ำแล้วกันเนาะนะครับเพราะดูในคลิปหรือไม่ก็ทักมาถามบอยใน inbox ได้มี3ตัวละครแล้วเราก็จะแบ่งเป็น3ช่วงอายุคือปัจจุบัน นะครับ7ปีข้างหน้าและก็10ปีที่แล้ว ทันบอยเนาะงั้นบอยขอเขียนตรงนี้ก่อนเลยตรงนี้คือ10ปีที่แล้วก็คืออดีต10ปีที่แล้ว ถัดมาเป็นปัจจุบันอ่ะเดี๋ยวนะครับเส้นมันสั้นไปนิดนึง ปึ๊บ แบบนี้เลยนี่ปัจจุบัน และก็สุดท้ายคือ อนาคตเมื่อในอนาคต7ปีข้างหน้าเป็นคำถาม นี่คือทั้งหมดที่เรามีครับ เสร็จแล้วอ่านโจทย์ครับโจทย์บอกอะไรมาที่เราใส่ รายละเอียดได้ใส่สิ่งเหล่านั้นไปก่อน อะไรที่ในโจทย์ใส่รายละเอียดได้ใส่ไปก่อน ซึ่งถ้าใครอ่านโจทย์ปั๊บจะเห็นตรงนี้ครับ มาขอไฮไลท์นะ 10 ปีที่แล้ว โจทย์บอกว่า 10 ปีที่แล้ว เอลซ่า 22 ปี ทันไปไหมครับที่บอยไฮไลท์สีเหลืองเนี่ยนะครับ ข้อความสีเหลืองเนี่ย 10 ปีที่แล้วเอลซ่า 22 ปี เพราะฉะนั้นทุกๆคน มาถึงเราใส่ได้เลยว่านี่ 10 ปีแล้วอยู่ตรงนี้ ทันไปไหม10 ปีแล้วคือช่องนี้ช่องซ้ายมือ เอลซ่าอ่านชื่อดีๆนะ 22 ปี งั้นเราใส่ไปก่อนเลย เอลซ่า 22 ปี เมื่อ 10 ปีที่แล้ว ทันบอยเนาะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นหลายคนก็อาจจะงงว่าพี่บอยแล้วเรารู้แค่นี้ทำยังไงต่อ นี่โจทย์บอกอีก ลิซ่าน้อยกว่าเอลซ่า 4 ปี อ่านข้อความนี้ดีๆครับ บอยขอเปลี่ยนสีปากกาสักเล็กน้อยเป็นสีฟ้าแล้วกัน เขาบอกว่าลิซ่าเนี่ยนะ น้อยกว่าเอลซ่า 4 ปี หลายคนก็งงว่าพี่บอยแต่ว่าเขาไม่ได้บอกเราว่าไอ้ที่น้อยกว่า 4 ปีเป็นอายุช่วงไหน ทุกๆคนนึกภาพ ลองนึกภาพถึงพี่น้องเราเองก็ได้สมมติเอาเป็นบอยแล้วกัน สมมติบอยตอนเนี้ยสมมติบอยอายุ 18 ปี หลายคนขมวดคิ้วเลยจริงเหรอพี่บอยตีต่างนะฮะทุกคนตีต่างสมมติบอยอายุ 18 ปีนะครับ แล้วก็น้องชายบอยแล้วกัน น้องชายบอยชื่อบอมสมมติว่าน้องชายบอยอายุ 15 ปี นะครับ จะเห็นว่าบอยมากกว่าน้องชายกี่ปีครับ 3 ปีเก่งมาก นึกภาพตามบอยนะ สมมุติถ้าบอยบวกไปอีก 5 ปีเป็นโลกอนาคต จาก 15 จะกลายเป็น 20 ทันบอยนะครับ บวกไปอีก 5 ปีเช่นกันก็คือ 5 ปีข้างหน้าถัดจากปัจจุบันเนี่ยนะ 18 บวก 5 จะเป็น 23 ทุกๆคนเห็นอะไรไหมครับ ไม่ว่าจะบวกไปกี่ปี ระยะห่างก็เท่าเดิมครับเนี่ย เห็นไหมน้องชายบอยจะน้อยกว่าบอย 3 ปี เห็นไหมครับ ที่บอยเขียนบวก 3 คือต้องเพิ่มอีก 3 ปีจะเท่าบอยตลอด งั้นในทำนองเดียวกันต่อให้เป็นในอดีตก็จะหาระยะห่างเท่าเดิม งั้นประโยคสีฟ้าในโจทย์ข้อนี้ รวมถึงข้ออื่นๆในอนาคตที่ทุกคนจะไปทำโจทย์นะครับ ถ้าเจอโจทย์บอกว่าอายุมากกว่ากันหรือน้อยกว่ากันกี่ปี ไม่ว่าจะเป็นช่วงอดีต ปัจจุบันหรืออนาคต ระยะห่างอายุมันจะเท่าเดิมเสมอ งั้นหมายความว่าตรงเนี้ยไอ้ที่มันน้อยกว่ากัน 4 ปีเนี้ยส่งผลให้เรารู้ทันทีเลยครับว่ายังไงลิซ่าน้อยกว่าเอลซ่า 4 ปี งั้นเอลซ่า 22 ลิซ่าก็ต้องเอาเอลซ่าลบ 4 ทันบอยไหมครับ เพราะเขาบอกว่าน้อยกว่า น้อยกว่าต้องเอาไปทำไม ลบออก ทันบอยไหมลิซ่าน้อยกว่าเอลซ่า 4 ปี งั้นลิซ่าก็ต้องเป็น 22 ลบ 4 ซึ่งออกมามีค่าเท่ากับ 18 ทันบอยไหมครับ ใครไม่ทันฟังอีกครั้งนะครับ ใครไปไวรอเพื่อนๆนิดนึงเนาะ ลิซ่าน้อยกว่าเอลซ่า 4 ปี เพราะฉะนั้นส่งผลให้เรารู้เลยว่าลิซ่า เอา 4 ไปลบออกจากเอลซ่า ทันบอยไหมครับ เอา 4 เนี่ยไปลบออกจากอายุเอลซ่า เป็นอายุลิซ่าพอดี แล้วพอได้ดังนี้ปั๊บ หลายคนอาจจะงงว่าพี่บอยพอเรารู้เอลซ่ารู้ลิซ่า แล้วจะหาอะไรได้อีก เราหาบอยซ่าได้ไหม เรายังหาไม่ได้ครับเพราะตอนนี้ยังไม่รู้อายุบอยเลยแต่สิ่งที่เราจะหาได้คือตรงนี้ครับทุกคนดูตรงนี้ดีๆนะฮะจับตาดูดีๆ บอยขอใช้เป็นสีแดงเนาะนี่คือ10ปีที่แล้วนี่คือปัจจุบันนี่คือช่องอายุนึกภาพตามบอยนะจาก10ปีที่แล้วตอนนี้เรารู้อายุแต่ละคนในช่วง10ปีที่แล้วงั้นเราสามารถหาอายุช่องปัจจุบันได้เพราะอะไรครับ10ปีที่แล้วกับปัจจุบันจะห่างกันกี่ปี10ปีเก่งมากมันก็บอกอยู่แล้ว10ปีที่แล้วถูกไหมงั้นหมายความว่าถ้าเรามีอายุปัจจุบันอยากหา10ปีที่แล้วต้องลบออกแต่ตอนนี้กลับกันเรามีอายุ10ปีที่แล้วเราอยากหาปัจจุบันเราก็ต้องทำไมซะ บวกเพิ่มทันบอยไหมครับบวกเพิ่มไปอีก10ปี งั้นพอบวกเพิ่มอีก10ปีก็จะเป็นอายุช่องปัจจุบันนี่ตรงนี้ก็เช่นกันบวกเพิ่มอีก10ปีก็จะเป็นอายุปัจจุบันงั้นหมายความว่าเราเอาอายุในอดีต22ปีของเอลซ่าบวก10ปีจะเป็น32เป็นอายุของเอลซ่าในปัจจุบันในทำนองเดียวกันเอาลิซ่า18ตัวนี้ครับในอดีตบวกอีก10ปี จะกลายเป็น10บวก18เป็น28ทันบอยไหมครับในปัจจุบัน เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวมองไม่ชัดบอยขอเขียนใหม่ละกัน ปึ๊บตรงนี้คือ28นะทุกคน งั้นเราจะได้แล้วว่า ตรงนี้คือ28เรารู้เอลซ่าแล้วเรารู้ลิซ่าแล้ว แต่โจทย์ถามบอยซ่าใน7ปีข้างหน้างั้นอยากรู้บอยซ่า7ปีข้างหน้าคือเราอยากรู้ตรงนี้ นี่เราอยากรู้ตรงนี้เราอยากรู้บอยซ่าเราต้องรู้อายุบอยก่อนมือบอยโดนเมาส์ขออภัยนะครับทุกๆคน เราจะสามารถหาอายุบอยได้จากประโยคนี้แล้วครับไปดูประโยคข้างบนครับขอใช้สีเขียว ทั้งหมดมีอายุรวมกันเป็น100ปีถ้าเป็นภาษาจีนก็เรียกแซยิดพอดีครบ100ปีนะครับใครดูสนุกเกอร์กับ Century Break พอดีเนาะ Century แปลว่า100อยู่ละทุกคนครับ3คนรวมกัน100ปีในช่วงปัจจุบันเห็นไหมโจทย์บอกมาปัจจุบัน3คนรวมกัน100ปีงั้นหมายความว่า ช่องนี้ครับช่องปัจจุบัน3คนต้องรวมกันได้100งั้นหมายความว่า32บวก28บวกอายุบอยต้องเท่ากับ100งั้นถ้าอยากหาอายุของบอยง่ายมากเอา100ตั้ง แล้วลบด้วยอายุ เอลซ่า32แล้วลบด้วยอายุลิซ่า28ออกมาจะเป็นอายุของบอยซ่าพอดี ทันบอยไหมครับจะเป็นอายุของบอยซ่าพอดี ทันบอยเนาะงั้นเราจะได้ว่าบอยขออนุญาตนะครับ นี่นะเอา100ลบ32ลบ28หรืออีกในหนึ่งก็คือ เอา32กับ28บวกกันก่อนนะครับจะได้60ไปลบออกจาก100จะเหลือ40งั้นเราจะได้ว่าตรงนี้มีค่าเท่ากับ40ปี ทันบอยไหมค่อยๆไปลบเองนะตรงนี้ออกมาจะได้40ปีจากข้อความด้านล่างงั้นเมื่อรู้อายุบอยซ่าว่าเป็น40ปีแต่40ใช่คำตอบไหม ไม่ใช่นะครับทุกคนต้องเห็นว่าคำตอบต้องเป็นสิ่งนี้ครับโจทย์ถามว่าอีก 7 ปีข้างหน้า อีก 7 ปีข้างหน้าถามว่าบอยซ่าเป็นเท่าไหร่ 7 ปีข้างหน้าคือช่องนี้งั้นเรารู้ปัจจุบันอยากหา 7 ปีข้างหน้างั้นจากปัจจุบันจะไป 7 ปีข้างหน้าก็ต้องบวกอีก 7 ทันบอยไหมครับมีอายุในช่วงปัจจุบันอยากหา 7 ปีข้างหน้าก็ต้องบวกอีก 7 งั้นหมายความว่าเราเอาอายุบอยซ่าในปัจจุบันคือ 40 บวกไปอีก 7 จะมีค่าเท่ากับ 47 ปี และเราก็จะรู้เลยว่า 47 คือคำตอบของข้อนี้ครับ ทันบ่อยไหมเราจะรู้ทันทีเลยว่า 47 คือคำตอบของข้อนี้ ทันไหมเอ่ยทันไหมเอ่ยเพราะนั้นถ้าทุกคนสังเกต จบเลยนะครับเราจะได้ทันทีว่าข้อนี้คำตอบตอบ 47 ครับอายุบอยซ่าคือ 47 งั้นสำคัญคือตีตารางอายุช่วงนี้ครับอันนี้บอยขอพูดเผื่อในอนาคตถ้าในอนาคตเราไม่รู้อายุสักคนเลย เราก็จะเติมเป็นตัวเลขแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมเราไม่รู้เราก็สมมุติให้เป็น x ทันไหวไหมครับสมมติเราไม่รู้เอลซ่าเราก็เป็น x นะครับลิซ่าน้อยกว่า 4 ปีก็จะเป็น x ลบ4ทันบ่อยไหมนึกภาพออกไหมทำเป็นตัวแปรก็ได้ปัจจุบันเพิ่ม 10 ปีสมมุติตรงนี้ x ตรงนี้ก็จะเป็น x บวก 10 อะไรแบบนี้เป็นต้นก็ค่อยๆไล่ตัวแปรไป ทันบ่อยไหมบอยขอสรุปอีกครั้งนะเริ่มต้นเรารู้ตรงนี้ครับ10 ปีที่แล้วเอลซ่า22ใส่ไปก่อนเลย10 ปีเอลซ่า22ทันเนาะงั้นปัจจุบันบวกอีก10เป็น32แล้วเรารู้ได้ว่าลิซ่าเนี่ยน้อยกว่า4 ปีงั้นเราเอา4ไปลบออกจาก22เหลือ18ปัจจุบันบวก10 18บวก10ก็เลยเป็น28ก็เลยได้ว่าลิซ่าเป็น28แต่เราอยากรู้อายุของบอยซ่าที่เป็นคำถามซึ่งเรารู้ว่าปัจจุบันมันรวมกันได้100 ปีเราก็เลยเอาเอลซ่ากับลิซ่าไปหักออกจาก100ทันไหมครับซึ่งเอลซ่า32ลิซ่า28ทันเนาะ2ตัวเนี้ย32กับ28รวมกันเป็น60 60ไปลบจาก100เหลือ40พอดีแล้วจบครับ40ไม่ใช่คำตอบนะ40คือปัจจุบันแต่โจทย์ถามอีก7 ปีข้างหน้าก็ต้องเป็น40บวก7ตอบ47นั่นเอง ทันบ่อยไหมเอ่ยตอบ47นั่นเอง ทันเนาะทันเนาะงั้นถ้าเรียบร้อยแล้วอย่าลืมไปฝึกทำกันต่อไปนะครับแล้วรอติดตามในวันถัดๆไปได้นะครับเดี๋ยวจะลงให้วันละข้อนะถ้าไม่ติดธุระอะไรสู้ๆนะครับส่วนถ้าใครมีปัญหาอยากสอบถามโจทย์คณิตศาสตร์หรือปรึกษาเกี่ยวกับการวางแผนเรียนคณิตรวมถึงผู้ปกครองด้วยนะอันนี้บอยบอกเผื่อไว้ใครมีลูกหลานอยู่ประถมม.ต้นรวมถึงมัธยมปลายจะติวสอบเข้าแพทย์วิศวะบัญชีอะไรปรึกษาปัญหาคณิตได้ฟรีบอยขอย้ำนะปรึกษาบอยได้ฟรีสอบถามแนวทางการวางแผนการเรียนได้ฟรีนะครับโดย สอบถามไปที่เพจนี้ครับคณิตพี่บอยครับทุกคนเพจด้านล่างนี้เลยหรือ search สั้นๆว่าคณิต พี่ แล้วก็ BOY boy นะครับที่ Facebook คณิตพี่บอยได้เลยนะครับหรือใครจะพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างใน YouTube ก็ได้เผื่อใครติดตามใน YouTube นะหรือในช่องแชทไหนก็ได้ทักมาครับสอบถามปรึกษาเลยบอยได้ฟรีอยู่แล้วบอยยินดีแนะนำให้ทุกๆคนนะส่วนถ้าเกิดใคร จะวางแผนเรื่องภาคกยังไงก็สามารถสอบถามได้เช่นกันนะครับแล้วไว้พบกันในข้อถัดไปครับเรียนรู้ด้วยความเข้าใจกับคณิตพี่บอยครับขอโฆษณาตอนท้ายไว้นิดเดียวใครสนใจคอร์สติวต่างๆทักแชทบอยได้เลยครับแล้วไว้เจอกันครับสวัสดีครับ